สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สุขาดีมีความสุขโรงเรียนมัญจาศึกษา ห้องน้ำของเรามีการปรับปรุงซ่อมแซมให้พร้อมใช้งานได้อยู่เสมอ เป็นสุขาที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน สะอาด เพียงพอ ปลอดภัยจากกระทรวงสาธารณสุขมาอย่างต่อเนื่องค่ะ มีการปฏิบัติตามเกณฑ์ ห้า ส คือ สะอาด สะดวก สบาย สุขลักษณะ และสวยงามค่ะ ตามกระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนนโยบายสุขาดีมีความสุข และเสริมสร้างสุขภาพและความปลอดภัย เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีห้องน้ำที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอต่อการใช้สอย ที่เป็นไปตามหลัก ห้า ส ได้แก่
สะอาด ห้องน้ำของโรงเรียนเรา สะอาด ไม่มีคราบสกปรก ไม่มีแหล่งสะสมเชื้อโรค มีแสงสว่างเพียงพอ ไม่มีกลิ่น ไม่เฉอะแฉะ แล้วก็ไม่เกิดอุบัติเหตุภายในห้องน้ำค่ะ
สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำทั้งแบบนั่งยองและแบบชักโครกครับ และยังมีอ่างล้างมือที่สวยงามและเพียงพอสำหรับนักเรียนทุกคนด้วยครับ
สบาย ที่นี่คุณครูและนักเรียนสามารถเข้าห้องน้ำเดียวกันได้ ห้องน้ำเหล่านั้นทั้งสะดวก สะอาด แล้วก็ปลอดภัย เป็นคุณภาพขั้นพื้นฐานที่ทุกคนควรได้รับและสบายใจทุกครั้งเมื่อได้เข้าใช้งานค่ะ
สุขลักษณะ โรงเรียนของเรานะครับ มีทั้งอ่างล้างมือ สบู่ล้างมือ แถมโรงเรียนของเรานะครับ ยังมีถังขยะสำหรับใส่ผ้าอนามัย ที่ทั้งสะอาด ปลอดภัย พร้อมใช้งานครับ
สวยงาม ห้องน้ำโรงเรียนเรายังมีการปรับปรุงทาสีใหม่ให้มีความสวยงามมากขึ้น มีกระจกที่ใสสะอาด ไม่มีคราบน้ำที่กวนใจ และยังมีช่องให้แสงแดดส่องสว่างของห้องน้ำ และยังทำให้ห้องน้ำสดชื่นด้วยค่ะ
หลังจากที่ได้เข้าห้องน้ำแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีแล้วก็มีความสุขมาก เนื่องจากโรงเรียนของเราได้ให้ความสำคัญในเรื่องของมาตรฐานความปลอดภัย แล้วก็ความสะอาดของห้องน้ำ ทำให้ห้องน้ำที่โรงเรียนของเรามีมาตรฐานที่ดี แล้วนักเรียนอย่างเราได้มาเข้าห้องน้ำที่มีความสะอาด แล้วก็ปลอดภัยแบบนี้ พวกเราก็รู้สึกมีความสุขและก็สดชื่นมากๆเลยล่ะค่ะ
Say, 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 wait. They don't love you like I love you. Wait, they don't love you like I love you. Nah.
สุขาดีมีความสุข